เดี๋ยว นะนี่น่าเขียนอริยสัจสี่นะเออเป็นงานวิจัยแบบอะไรนะแบบวิจัยตัวเองนะ แบบวิจัยตัวเอง first person research นะน่าสนใจนะเขียนเรื่องราวว่าแต่ก่อนไปเที่ยวเนี่ยมันเป็นยังไงมันสุขยังไงมันทุกข์ยังไง เออแต่ก่อนเป็นยังไงแล้วทำไมถึงเลิกไปท่องเที่ยวท่องทุกข์นั่นล่ะ น่ะก็เป็นงานวิจัยออกมาได้เหมือนกันโอ้วารสารวิชาการเราเดี๋ยวจะมีเรื่องเยอะแยะไปหมดเลยนะเขียนไปเถอะแต่ละเรื่อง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  แม้แต่การศึกษานะที่อเล็กก็ไปทำนะจริงๆเนี่ยเขียนเป็นงานวิจัยได้เลยไม่ต้องไปงานวิจัยเชิงเอกสารก็ได้เป็น งานวิจัย นี่ action research นี่เลยตัวเอง action เองเลยเนี่ยเป็นงานวิจัยเนี่ย นะ first person research นี่แหละ อาจารย์ว่าเอาที่ได้ว่าแต่ก่อนเนี่ยเราไปศึกษาแบบทางโลกไปทำแบบนั้นนะมันทุกข์ยังไงนะ เสร็จแล้วเราเห็นว่ามันไม่ใช่คำตอบ ของเราของ สังคม เราก็เลยมาศึกษาแบบนี้แบบวิชารามเนี่ยแบบพุทธะแบบวิชารามเนี่ยแล้วมันดีกว่ายังไงผาสุกยังไง แล้วก็เอา เราเนี่ยได้สิ่งที่ดีขึ้นยังไงและสังคมได้รับสิ่งที่ดีจากเราอย่างไร เพื่อนฝูงเราสังคมเราได้รับสิ่งที่ดีจากเราอย่างไร แล้วเราก็เอาเอางานวิจัยต่างๆของ นักวิชาการเนี่ยมาเป็น backup มาอ้างอิงต่างๆนะโอ้โหอาจารย์ว่าบทความนี้จะเป็นบทความที่มีค่าเลย ที่ที่อเล็กกำลังทำอยู่อเล็กแก่นศีลกำลังทำอยู่เนี่ย จะเป็นบทความที่มีค่ามากเลยเนี่ยเพราะเราเอาชีวิตของเราเองมาทดลองเรียนแบบนี้เลยเรียนทั้งสองแบบใช่ไหมหนึ่งเราก็เรียนแบบเดิมนะ แบบเดิมๆนะเรียนทั้งในระบบนอกระบบแบบเดิมๆอ่ะ แล้วมันเป็นยังไงเรียนแบบเดิมๆมันเป็นยังไง ใช่ไหม เรียนไปเสพกิเลสไปนี่นะ เรียนแบบเสพกิเลสนี่แหละได้ความรู้เหมือนกันแต่ได้ได้ความรู้การเสพกิเลสซะเยอะ ได้ความรู้เหมือนกันรู้ว่าเสพกิเลสเนี่ยมันเป็นยังไงมันสุขมันทุกข์ยังไงใช่ไหม เออเรียนแบบนั้นแล้วมันเป็นยังไง มันสุขทุกข์ยังไงเรียนแบบนั้นนะ แล้วพอมาเรียนแบบนี้แล้วแล้วแล้วทำไมถึงโอ้โหรู้สึกว่าไม่เอาแล้วการเรียนแบบนั้นแล้วมาเรียนแบบนี้ มาเรียนแบบวิชารามนี้ แล้วมัน พ้นทุกข์ยังไงมันดีกว่ายังไง มันสุขทุกข์ยังไง โอ้อธิบายได้เลยเนี่ยเอาตัวเราเนี่ยแหละเป็น action research อันนี้เขาก็เรียกว่า action research อย่างหนึ่งคือเอาชีวิตเราเข้าไป action เลย นะเป็น first person research วิจัยกับตัวเองเลยเอาชีวิตตัวเองเนี่ยมาวิจัยแต่ก่อนนี่เราเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษต่อคนอื่นแค่ไหน ใช่ไหมเราเรียนแบบเดิมอะ เรียนแบบกระแสเดิมอะมันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษต่อตัวเองแค่ไหนพอเรามาเรียนกระแสพุทธะนี้มันเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษต่อตัวเองแค่ไหนชีวิตของเราเองนี่เป็นประโยชน์หรือเป็นโทษต่อ ต่อตนเองแค่ไหน อ่าเป็นประโยชน์เป็นโทษเป็นประโยชน์หรือเป็นโทษต่อตนเองและผู้อื่นแค่ไหนใช่ไหมทั้งสองด้านนี่ก็เปรียบเทียบกันเลยประโยชน์โทษที่เกิดกับตัวเองและผู้อื่น เปรียบเทียบไปแล้วก็เอางานวิจัยต่างๆเอา มาหลักวิชาการต่างๆที่เอกสารต่างๆผู้รู้ต่างๆนี่มา นะอธิบาย นะมาอ้างอิง ผลที่มันเกิดขึ้น นะโอ้โหอาจารย์ว่า เราจะได้งานวิจัยออกมาเยอะเลยนะเนี่ยนะอาจารย์ว่าอันนี้นี่เป็นงานวิจัยที่ ฮาร์วาร์ดเขาก็ทำนะแต่เขาไม่ได้ทำลึกระดับโลกุตระนี่หรอกแต่เขาเอาชีวิตตัวเองเนี่ยไปทดลอง จะวิจัยเรื่องอะไรอะไรเขายอมเอาชีวิตตัวเองไปทดลองถือว่าเป็นการวิจัยที่มีค่านะ อาจารย์ว่างานวิจัยของวิชารามเราจะเด่นไปที่ first person research นี่แหละ คือ เอาชีวิตตัวเองไปทดลองเลย ในเรื่องไหนเรื่องไหนจะดูแลสุขภาพจะ ทำกสิกรรมจะรักษาโรคจะอะไรอะไรอะไรก็แล้วแต่ จะสร้างความสุขความทุกข์ในใจประเด็นนั้นประเด็นนี้ น่าจะแสวงหาความสุขนี่แหละในชีวิตเราประเด็นนั้นประเด็นนี้นี่ น่าประเด็น เสพกิเลสเรื่องนั้นเรื่องนี้หรือลดกิเลสเรื่องนั้นเรื่องนี้ ประเด็นไหนประเด็นไหนประเด็นไหนนี่ได้เลยนะประเด็นทำการเมืองนี้แต่ก่อนเราทำการเมืองแบบทั่วไปเดี๋ยวนี้มาทำการเมืองแบบพุทธะ อย่างนี้เป็นต้นนะมันเป็นยังไงการเมืองทั่วไปมันเป็นยังไงการเมืองพุทธะเป็นยังไง นะอย่างนี้เป็นต้นนะ เออมันต่างกันยังไงเอาตัวเองมาพิสูจน์มาทดลองเลย มันเป็นวิทยาศาสตร์กำลังได้รับความนิยมนะการวิจัยแบบนี้ฮาร์วาร์ดได้ดังไปทั่วโลกเลยเพราะเพราะวิจัยกับตัวเอง อันนี้มันมีรูปแบบงานวิจัยง่ายๆด้วยมีงานวิจัยออกมาแบบง่ายๆเลยถ้ามันออกมาหลายฉบับหลายฉบับหลายฉบับแต่ละคนแล้วมีคนไปงานเอางานวิจัยเชิงเอกสารมาวิจัยต่ออีกคือเอาอันนี้ของแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคนน่ะมาวิจัยเชิงเอกสารมีผู้รู้มีนักวิชาการ ถ้าแต่ละคนทำตัวเองออกมาใช่ไหมแต่ละคนทำงานวิจัยของตัวเองออกมา วิจัยตัวเองแบบนี้แหละ ทำงานวิจัยของตัวเองออกมาออกมาออกมามันยังมีงานวิจัยซ้อนอีกนะว่าเมื่อออกมาตีพิมพ์เผยแพร่ นะมีข้อมูลวิจัยนี้แล้วมีงานวิจัยซ้อนอีกคือวิจัยเชิงเอกสาร นะ วิจัยสังเคราะห์เอกสาร เอกสารวิชาการ ก็เอามาสังเคราะห์เอกสารวิชาการอีก เอามาวิเคราะห์สังเคราะห์ว่าทำอะไรเกิดผลยังไง สามารถมีงานวิจัยซ้อนขึ้นมาเป็นแมสที่ใหญ่เป็นมวลที่ใหญ่ขึ้นมาได้อีกจาก first person research จะกลายเป็น โอ้โห เป็น second เป็น third เป็น โอ้โหไปเรื่อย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  นะเป็น thousand ใช่ไหมโอ้โหเป็นพันเป็นหมื่นเป็นแสนขึ้นไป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 ในคนที่ปฏิบัติ อาจารย์ว่าน่าสนใจนะแต่ละท่านเนี่ยเอออาจารย์มีนโยบายให้นักศึกษาสถาบันวิชชารามทำ first person research แต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนี่เป็นหลัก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 ไปเลยการศึกษาของเราทำอันนี้ นะทำงานวิจัยกับตัวเองในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องว่าเปรียบเทียบกับการทำอีกอย่างหนึ่งโดยเฉพาะกิเลสในระหว่างที่เราเสพกิเลสเรื่องนี้ กับลดกิเลสเรื่องนี้มันต่างกันยังไงแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง มันมีผลดีผลเสียต่อตนเองต่อผู้อื่นต่างกันยังไง นะพอเราทำเรื่องนี้ออกไปแต่ละคนทำของตัวเองของตัวเองของตัวเองออกไปเสร็จแล้วก็ นะ รวบรวมทีนี้จะเป็นบุคคลหรือคณะ รวบรวมงานวิจัยเหล่านี้นี่มาวิเคราะห์สังเคราะห์อีกทีหนึ่ง ก็กลายเป็นงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่งออกมาเป็นงานวิจัย วิเคราะห์สังเคราะห์เอกสาร นะเป็นงานวิจัยวิเคราะห์สังเคราะห์เอกสารงานวิชาการ โอ้โห ก็ได้เนื้อหาออกมาอีก โอ้โหสุดยอดที่สุดเลยแหละอาจารย์ว่าจะสุดยอดที่สุดเลย นะ เป็นงานวิจัยที่วิเคราะห์สังเคราะห์เอกสารงานวิจัยอีกทีหนึ่งซ้อนอีกทีหนึ่ง จะทำประเด็นการศึกษาก็ได้ใช่ไหมจะทำประเด็นการศึกษานี่ก็ได้จะทำประเด็นกสิกรรมก็ได้จะทำประเด็นไหนประเด็นไหนประเด็นไหนอีกทีโอ้ยอาจารย์พูดอย่างนี้ใครไปเรียนปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย ทำ ทำไอ้วิทยานิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์นี่ได้หัวข้อเลยนะเนี่ย ได้หัวข้ออะไร ศึกษา First Person Research ของจิตอาสาวิถีธรรม ศึกษางานวิจัยของ ของ นักศึกษา สถาบันวิชชารามหรือว่าจิตอาสาแพทย์วิถีธรรม อะไรก็แล้วแต่เนี่ยศึกษาเนื้อหาเหล่านี้เนี่ยได้งานวิจัยออกมาอีกชิ้นหนึ่งเลยนะจะศึกษา โดยใช้เชิงคุณภาพเชิงปริมาณแล้วก็เนี่ย มาร่วมกันกับอันนี้ด้วย นะมาร่วมกันกับ การศึกษาเอกสารอันนี้ก็ได้เหมือนกัน วิเคราะห์สังเคราะห์เอกสารอันนี้ นะก็ได้เลย นะหรือเรานี่แหละสถาบันวิชชารามเราทำอันนี้แหละ นะการศึกษาที่เราเห็นว่าดีที่สุดในโลกการศึกษาที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ ก็น่าสนใจน่าสนใจ นะ อืม ก็น่าสนใจ นะ อันนี้แหละที่เอาละกลับมาตรงนี้ทีนี้นะอันนี้จะจุดประกายให้นักศึกษาตอนนี้เราพยายาม ทำวารสารวิชาการวิชารามกำลังรวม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 กันอยู่เนี่ยอันนี้แหละอันนี้แหละอาจารย์ว่ามันจะสุดยอดเลยแหละ อันนี้แหละมันจะสุดยอดเลยแหละนะ เราทำได้ทุกเรื่องเลยนะเนี่ยวารสารวิชาการวิชารามเนี่ยทำได้ทุกเรื่องเลยแบบนี้ แม้แต่วิจัยเรื่องหยูกยาของเราเนี่ยก็ได้นะเนี่ยแต่ละคนก็เขียนของตัวเองประเด็นนี้ประเด็นนี้ของตัวเอง นะวิจัยตัวเองว่าเรามีอาการไม่สบายอย่างนี้เราใช้วิธีการเก้าเม็ดนี่ใช้น้ำมันเขียวใช้น้ำสกัดใช้อะไรอะไรใช้ปัสสาวะใช้อะไร ใช้หยวกกล้วยต้นกล้วยอะไรอะไรของเราก็วิจัยของเราได้เลยนะเขียนออกมาได้เลยนะถูกลักกัดนี่แก้ยังไงนะเออนะแต่ก่อนแก้ยังไงเปรียบเทียบกับอันนี้แล้วมันเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยแล้วก็รวมงานวิจัยอันนี้ออกมาตีพิมพ์ตัวนี้แล้วรวมงานวิจัยตัวนี้ออกมาได้เลย รวมงานวิจัยตัวนี้ออกมาได้เป็นทีละประเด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 ็นเลยเป็นสุดยอดวิทยาศาสตร์เลยเหมือนกัน เป็นสุดยอดวิทยาศาสตร์เลยเหมือนกันเป็นเนื้อหาชัดๆเลย มีงานวิจัยออกมาชัดเจนมีผลออกมาชัดเจนในแต่ละอาการแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องน่าสนใจ น่าสนใจ น่าการแก้ปัญหาโดยใช้อาหารแก้ปัญหาโดยใช้ ล้างกิเลสแก้ปัญหาโดยใช้อาหารใช้การกายบริหารแก้ปัญหาเรื่องไหนเรื่องไหนใช่ไหมใช้วิธีเสริม ตั้งแต่อะไรล่ะดื่มสมุนไพรในตัวใกล้ตัว สวนล้างลำไส้ใหญ่ การกัวซาใช่ไหมการพอกทาหยอดประคบอบอาบเช็ดด้วยสมุนไพรแช่มือเท้าหรือส่วนที่ไม่สบายด้วยสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่เม็ดเลือดหลักเสริมของเราเนี่ย เม็ดเลือดเราใช้เม็ดเลือดกับเรื่องนี้ใช้เม็ดหลักกับเรื่องนี้เม็ดเสริมกับเรื่องนี้หรือใช้ควบคู่กันไปกับเรื่องนี้ใช้เรื่องนี้ตอนมีกิเลสเป็นยังไงใช้เรื่องนี้ตอนเอ๊ะไม่มีกิเลสตอนลดกิเลสได้เป็นยังไงใช่ไหมเปรียบเทียบกันโอ้สนุก โหวันนี้ว่าด้วยโอ้นะ ว่าด้วยเรื่องที่ยิ่งใหญ่นั่นนี่การศึกษาที่ดีที่สุดในโลก การศึกษาที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ได้ตามทฤษฎีพุทธะ ในแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นเรามีโรคมีภัยมาอย่างนี้เราใช้วิธีนี้แก้ปัญหาแบบที่เรายังผิดศีลยังเสพกิเลสอยู่ผลเป็นยังไง ตอนที่เรา ถูกศีลลดกิเลสได้ใช้วิธีเดียวกันเนี่ยผลต่างกันไหมเท่านี้ก็เป็นงานวิจัยออกมาแล้วนะ นี่ก็เป็นงานวิจัยแล้วนี่ first person research first ก็นี่แหละ คนแรกตัวแรกนี่แหละหรือเรานี่แหละนะ person ก็บุคคล บุคคลแรกแต่เราเป็นบุคคลที่หนึ่งนะเคยได้ยินบุรุษบุคคลที่หนึ่งไหมอ่าบุรุษบุคคลที่หนึ่งบุรุษบุคคลที่สองบุรุษบุคคลที่สามบุรุษบุคคลที่หนึ่งคืออะไรตัวเราเองบุรุษบุคคลที่สองคืออะไร คือคนที่เราพูดด้วยสนทนาด้วยหรือสัมพันธ์อยู่บุรุษบุคคลที่สามคืออะไรคนที่ไม่ได้อยู่เกี่ยวข้องกันแต่เราพูดถึง ใช่ไหม นี่คือบุรุษบุรุษบุคคลที่หนึ่งบุรุษบุคคลที่สองบุรุษบุคคลที่สามสตรีด้วยก็ได้เอา เดี๋ยวจะหาว่าไม่พูดสตรี <laughs> บุคคลที่หนึ่ง บุรุษบุคคลที่สองบุคคลที่สาม นะอันนี้เขาบอกรีเสิร์ชคืองานวิจัยงานวิจัยบุคคลที่หนึ่งคือวิจัยตัวเอง นะวิจัยตัวเองอาจารย์ว่าอันนี้จะเป็นงานวิจัยที่สำคัญทีเดียว นะเราไปทำกสิกรรมแล้วเราก็ปฏิบัติศีลไปด้วยเป็นไง นะ <laughs> ปฏิบัติธรรมแบบผิดไปทำกสิกรรมแบบผิดศีลเนี่ยผลเป็นยังไง นะมันไปอยาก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 แล้วผลเป็นยังไงเออพอหมดอยากแล้วผลเป็นยังไงนะเออมันน่าสนุกเนาะเออดูแลสุขภาพแบบอยาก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 แล้วผลเป็นยังไงนะเออพอหมดอยากแล้วผลเป็นยังไงใช่ไหมเออ โอ้ยน่าสนุก ดูแลสุขภาพแบบกังวลกังวลเป็นยังไงดูแลสุขภาพแบบไม่กังวลเป็นยังไง นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะ เออ หรือทำเรื่องนั้นเรื่องนี้อย่างนั้นอย่างนี้ โอ้ยสนุกสนุกอาจารย์ว่ายังมีงานวิจัยออกมาอีก เพียบเลยแบบนี้นะแล้วก็ไม่ต้องยาวนะงานวิจัยหนึ่งบทหนึ่งแผ่นก็ได้นะสองสามแผ่นก็ได้ห้าแผ่นสิบแผ่นเป็นงานวิจัยออกมาแล้ว แม้แต่ เรื่องพระโสดาบันก็วิจัยได้อีกนะแบบนี้นะ เราศึกษาความเป็นภูมิพระโสดาบันของตัวเองวิจัยตัวเองว่าเราปฏิบัติแล้วเราได้พระโสดาบันไหม วิจัยตัวเองก็ได้แล้วก็รวบรวมเอออาจารย์จะทำอันนี้อีกอันหนึ่ง นะแล้วก็รวบรวมอีกว่าเออเนี่ยเราก็มาวิเคราะห์สังเคราะห์ความเป็นพระโสดาบันของ นะจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมของเอ่อนะพี่น้องอโศกเรานะ ของชาวอโศกชาวพวทเงี้ย นะวิจัยความเป็นพระโสดาบันแบบ first person research นี่แต่ละคนก็ทำทำทำของตัวเองแล้วก็มีคนรวบรวม นะก็ได้อีกอันหนึ่งอีก นะพระโสดาบันมีคุณสมบัติอย่างไรนะถือศีลห้าละอบายมุขอย่างนี้เป็นต้นนะ ลดละเลิกเนื้อสัตว์ได้ <coughs> นะถือศีลห้าละอบายมุขลดละเลิกเนื้อสัตว์ได้ แล้วก็ปฏิบัติญาณเจ็ดได้ นะมีศรัทธาอันไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และอริยศีลมีญาณเจ็ดจนถึงขั้นกำจัดกิเลสระดับศีลห้าเบื้องต้นระดับ กำจัดอบายมุขได้อย่างนี้เป็นต้นแล้วมีผลต่างอย่างไร นะโอ้ต่างจากตอนที่ กำจัดกิเลสไม่ได้อย่างไร นะก็น่าสนใจน่าสนใจ โอ้เนี่ย นักศึกษาวิชารามเราจะมีงานวิจัยอีกเยอะเลยนะเนี่ย โอ้อาจารย์เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์วันนี้พอพูดพูดไปเนี่ยนะโอ้ เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ของ โรงเรียนวิชารามเรานะสถาบันวิชารามเราที่จะทำการศึกษาแบบนี้แล้วตีพิมพ์วารสารวิชาการออกไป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  โอ้โหเห็นแสงสว่างไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ไหมโอ้โหเห็นลำไรลำไรเลยนะเนี่ยเห็นลำไรลำไรเลยนะเนี่ย เออรู้สึกดีแม่วันนี้เป็นไงไม่รู้นะ มารู้สึก โอ้โหมันไบรท์ขึ้นมายังไงเนี่ยนะ มันไบรท์ขึ้นมายังไง คืออาจารย์สนใจงานวิจัยแบบ แบบวิจัยกับตัวเอง วิจัยกับตัวเอง ที่สนใจเพราะอะไร พระพุทธเจ้าก็ตรัสอัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งของตนนะเอาตนให้พ้นทุกข์ให้ได้นะก่อนจะไปพาคนอื่นพ้นทุกข์อ่ะ ใช่ไหมพึงตั้งตนอยู่ในคุณอันสมควรก่อนแล้วค่อยพร่ำสอนผู้อื่นภายหลังจากไม่มัวหมองเนี่ย ก็อยากจะอันเนี้ยมันยอดเยี่ยมไหมล่ะเราวิจัยตัวเองก่อนว่าเราพาเราพ้นทุกข์ได้ไหมใช่ไหมแง่ไหนเชิงไหนก่อนจะไปพาคนอื่นพ้นทุกข์อ่ะ นะแต่ละคนก็วิจัยตัวเองตัวเองตัวเองแล้วก็ มีคนรวบรวมพาให้คนอื่นพ้นทุกข์ <coughs> นะอันนี้ก็น่าสนใจ แล้วก็เออน่าสนใจฮาร์วาร์ดเขาด้วยนะฮาร์วาร์ดเนี่ยเขาก็ วิจัยตัวเองเลยโอ้บางทีเขาใส่อะไรฉีดอะไรบางอย่างเข้าไปในตัวเองตายเป็นตายเลยนะวัดดวงเลยรอดไม่รอดตายไม่ตายนะ เขาขนาดนั้นเลย ฮาร์วาร์ดก็ทดลองกับตัวเอง น่าใจเด็ดมากเลยดังเลยมหาลัยฮาร์วาร์ดดังเพราะว่างานวิจัยตัวเอง ดังเพราะงานวิจัยตัวเองนะ เอ๊ะวิชารามเราจะดังบ้างไหมเนาะไม่ดังก็เคาะปี๊บ เคาะเข้าไปเคาะเข้าไป ปี๊บอาจจะพังไปหลายอันมันก็คงจะดังบ้างหรอวะ แต่จริงๆเราไม่ได้อยากดังเพื่อที่จะชื่อเสียงอันนั้นหรอกเรา อยากจะ เปิดเผยสิ่งที่เป็นประโยชน์ไปดังในสิ่งที่เป็นประโยชน์หมายความว่าเอาสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้มันดังออกไปให้มันกระจายออกไปให้เป็นประโยชน์เท่านั้นเราไม่ได้อยากได้เสพชื่อเสียงอะไร แต่ฮาร์วาร์ดเขาดังอย่างนั้นจริงๆนะดังเพราะว่าเขาวิจัยตัวเอง รู้สึกในประเทศไทยในมหาลัยไหนนะที่เริ่มที่จะนั่นมหิดลหรือเปล่านะมหิดลก็ก็สนใจทำงานวิจัยชิ้นนี้ มหิดลใช่ไหมอ่า มหิดลนี่ก็รู้สึกจะสนใจงานวิจัยในการในการวิจัยตัวเอง นะ มหิดลก็ทำเรื่องนี้ ในประเทศไทย First Person Research น่าสนใจ นะอาจารย์จุดประกายไปเด้อนักศึกษาวิชารามเด้อนะจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมเราทั้งหลาย นะฟังอาจารย์เข้าใจแล้วรีบทำงานวิจัยส่งมาเลยนะอ่ามันมีรูปแบบอยู่ติดต่อกรรมการเราได้ติดต่อคณาจารย์ติดต่อวิชาจารย์หรือบัณฑิตศึกษาได้ใครไม่ได้แบบฟอร์มนะมันมีแบบฟอร์มอยู่ อ่าเน้นการลดกิเลสเป็นหลักนะรวมทั้งการใช้แม้แต่ด้านวัตถุที่ใช้ แพทย์วิถีธรรมของเราเนี่ยนะก็วิจัยได้ ยิ่งถ้าวิจัยไปว่าเออระหว่างใช้เนี่ยตอนมีกิเลสกับไม่มีกิเลสเรื่องไหนๆเนี่ยผลต่างกันยังไงนี่ก็โอ้โห มันจะมีผลออกมาที่ชัดเลย นะ มันจะดีโอ้โหยังจะมีงานทำอีกเยอะอ้าวเอาละมาแวะโอ้โหนะถือว่าแวะเรื่องการศึกษากันแล้วกันเนาะทุกวันนี้ที่อาจารย์บรรยายบรรยายไปก็ถือว่าเป็นการศึกษาใช่ไหมการศึกษาที่พึ่งตนและช่วยคนให้พ้นทุกข์ อาจารย์ก็เติมเต็มเหลี่ยมนั้นมุมนี้แง่นั้นเชิงนี้เข้าไป นะให้พี่น้องได้เรียนรู้ อ้าว